สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีคนดูกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมเลวัดสุนนะครับผมกับกล้องตัวใหม่อะและเมียมึงคนใหม่อะวันนี้เรามากับโปรโมชั่นใหม่NAMTHIPZนะคนดูมาครับ อันนี้ก็คือวันนี้ผมจะมาหายิง 3S นะคนดูในคลิปอะแล้วก็มีเศษปืน SR ด้วยนะที่แตกก็คือ spoil เลยละกัน อันนี้คือโปรโมชั่นใหม่นะครับผมซึ่งเปลี่ยนเมื่อ 3 ชั่วโมงที่แล้วนะครับผมให้ดูโปรโมชั่นกันก่อนดีกว่า เติม 50 ได้ตั๋ว สุ่มกาชา 5 อันนะครับผม แล้วก็มีด150มีด โดดสูงใช่ไหมมีดโดดสูงก็จะเริ่มที่150นะครับผมแล้วก็เซต S บวกเริ่มที่50นะเซต SS เริ่มที่90เซต 3S เริ่มที่150 บาทเซต SR เริ่มที่300 บาท แล้วก็เซตที่ใหญ่ที่สุดก็คือเซต SSR บวกเริ่มที่500 บาทนะครับผมแล้วก็เติม500อ่ะมันได้ตัวละครสั่งทำด้วยนะครับผม1ตัวถ้าเติมพันได้2ใบนะส่วนโปรโมชั่นเนี่ยเติม300มันได้ใบหนึ่งนะครับผม ตัวสั่งทำมันคือไม่ปรับสถานะนะครับส่วน บัตรแลกตัวละครถ้าเปลี่ยนโปรโมชั่นแล้วมันจะ nerf ตัวละครนะซึ่งถ้ายังไม่เปลี่ยนโปรโมชั่นอ่ะความสามารถมันเท่าตัวสั่งทำนะครับผมบัตรแลกตัวโปรโมชั่น300 บาทอันนี้นะ <coughs> ส่วน VIP ก็จะเติม300 บาทได้นะครับผมอันนี้คือกิจกรรม on เวลานะครับ on 1ชั่วโมงได้รับตัวละครที่อะไรผมรู้น่าจะเป็นตัวกากอ่ะคือพี่จังทำใส่ไว้พวกโง่อะไรเงี้ยพวกโง่มา on กันอะไรเงี้ย <coughs> อันนี้ก็คือของ on ต่างๆนะครับผมมันก็คือเติมเนี่ย on ตามนี้เลยตามนี้เลย6ชั่วโมงได้ SS นะ on 27ชั่วโมง on 13ชั่วโมงได้เนี่ยได้ดูเอาแล้วกันคือ CP เช่านะ on 29ชั่วโมงได้ 3S เซต1แล้วก็ on 30ชั่วโมงได้ VIP 3มันน่าจะไม่มีใคร on ได้ขนาดเนี้ยมันก็โคตรเกินไปอันนี้คือกิจกรรมแชร์3กลุ่มนะครับผมได้รับ VIP 2ไปเลยนะครับแล้วก็ตัวเช่าก็คือไว้เช่าตัวละคร พันนะครับผมก็คือ point อ่ะได้ point CP มาเช่าตัวละครพันเล่นนะครับผม ตัวละครพันคืออะไร ตัวละครพันก็คือตัวละครสั่งทำนั่นแหละแต่ผมชอบเล่นตัวละครชอบเรียกว่าตัวละครพันนะครับ อันนี้คือ ZS บวกนะก็คือแชร์ก็พร้อมตั้งตัวได้เลยอันนี้คือ กิจกรรมตามคนทำคลิปนะผมตามผมก็ได้นะคนดูคือตามรีมาก็ได้นะครับผมพวกเนี้ย <coughs> ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับNAMTHIPZนะครับผมก็คน on เยอะอยู่เลยครับตอนนี้คน on เท่าไหร่ตอนที่ผมอัดก็ สองทุ่มสี่สิบห้า นะคน on 33 คนก็เยอะชิบหายเลยแหละครับผมก็ ใครอยากตามเรียนมาเล่นนะลิงก์กลุ่มใต้คลิปนะครับผมเดี๋ยวเราไป ชม ไฮไลท์1-1สนุกสนุกเลยดีกว่าไป ล่าเซตเอสอาร์ เชี่ยน่าจะเล่นกลางแล้วหรือสองแล้ว โอ้ยเฮียไม่ได้เล่นกลางละเล่นโหดละ เฮ้ย หืมยังโหดเลยเฮีย ตายสัตว์มาดิ เล่นต่อดิเออเล่นต่อดิสัตว์กูจะได้คลิปง่ายๆหน่อย <coughs> อุ๊ย อุ๊ย โอ้ยยังโหดเลย ยังโหดไปไหนวะเนี่ย โอ้ยเชี่ย โหดจัดเลย เชี่ยทำไมโหดจังวะร้านเนี้ย หืม ชุดเดียวพอ <coughs> ชุดเดียวพอ ว้าย อุ๊ย โหดนะโหดไม่ ทำไม่เล่นไป อันนี้เล่นโหดนะทำไม่เล่นไปคอนโด ทำไม่เล่นไปนี่โหดนะ แตกดิแตกดิ เชี่ยไม่แตกวะ แม่งวิ่งวนแต่ยิงหัวทุกเม็ดเลยกูแต่ไม่ตาย มาดิเล่นปกคลิปแล้วเนี่ย โอ้ได้3เซตติดเลยเว้ย ม้วนตัวมันช่วยอะไรวะมันม้วนตัวทำไมวะ มาดิ <coughs> กี่เซตแล้ววะเนี่ย5เซตแล้วเว้ย6เซตแล้วเว้ย มา <coughs>
โอ้บลูโว เดี๋ยวพี่เอทำอะไร
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งอะไร
NAMTHIPZ
เอาดี
แป๊บนึง
โอ้โห
มาดิ เจอกันหน่อย
โชว์ต้องโชว์
แล้วเพื่อค่อยทำคลิปลง YouTube น้อง ว้ายเกือบขีด ไม่ตายอ่ะ เล่นซ้ายโหดจังวะ เล่นซ้ายโหดจังวะ มาดิ ได้แล้วเซตแรก <coughs> ได้แล้วเว้ยเซตแรกเว้ยเฮ้ย ไม่มี โว้ยเฮียปืนอย่างแรงเลย ไม่กล้าแลกอะคนดูเป็นไรวะ อันนี้พ่อค้ามีตัวปลอมนะสัตว์ มีไม้เอกด้วยเฮียตัวจริงไม่มีไม้เอกนะ นี่เห็นปะมีไม้เอกครับปะชื่อข้างหน้านั่นนะ เชี่ยไม่ตาย มาดิ เอ็ดอาแตก